สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ อ่าเป็นนาฬิกาข้อมือชุดยิงเหรียญ BEN เท็น Omniverse อ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ ด้านหลังก็เป็นกระดาษเปล่านะครับ ไม่มีคู่มือนะ แต่ ดูจากลักษณะแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับชุดที่ผมเคยแนะนำไปแล้วนะ ชุดนี้มีมาให้สองสีนะ แดงเขียวกับเขียวแดง สองสีสลับกันมาให้เท่านั้นเอง แต่วิธีการใช้งานก็น่าจะเหมือนกับตัวที่ผมเคยแนะนำไปแล้วนะที่ว่าเป็นเป็นซูเปอร์ฮีโร่ นี่ไง มีสายคล้องมือด้วย อ่าสายคล้องมือนี่ก็ใส่เหมือนกันนะครับเนี่ยคือมันจะมีช่องอ่า ช่องเล็กๆนะ เดี๋ยวนะใส่ ต้องอ่าต้องต้องยัดสายให้มันตรงนะครับ แล้วก็ดึงสายให้มันแบบเข้าที่นะนี่ไง ยัดยัดเข้ารูให้ตรงนะครับก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ ยัดเข้าให้ตรงเลย แล้วก็ปรับสายให้ตรงนะครับ ยืดสายข้อแล้วก็ ยืดสายแล้วข้อมือได้นะแต่นี่ข้อมือผมใหญ่นะมันยัดไม่เข้า วิธีใช้งานก็เหมือนกันนะครับชุดนี้มีอยู่สี่เหรียญ เป็นลายพวกเอเลี่ยนกับ BEN เท็นด้วย เปิดฝาแล้วก็ใส่อ้าวหลุดง่ายจังเลยเดี๋ยวอ่ะ โอ้หลุดง่ายจังแสดงว่าชุดนี้ต้องทนบคือต้องทนุถนอมหน่อยนะยิงทางไหนเนี่ยโอ้ยิงทางนี้แสดงว่าต้องใส่ด้านขวานะครับ อืม อ่าคือยิงไม่แรงนะอ้าหมดแล้วโอ้สี่เหรียญเองลืมไป อ่าแล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเขียวแดงนะเหมือนกันเลย ชุดนี้ยี่สิบบาทเองถูกๆเป็นของเล่นแผงครับ อืม อ่า คือสายข้อมือก็ใส่เหมือนกันนะครับยังไงจะมีช่องนะคือใส่ใส่สอดแล้วเข้าไปแล้วก็ดึงให้มันตึงนะครับแล้วก็เอาไปคล้องมือได้นะ อ่านี่ก็จะมีรูปเกวนแล้วก็เอเลี่ยน กับรูป BEN เท็นด้วย รู้สึกว่าชุดนี้มีสี่เหรียญให้มาน้อยนิดเดียวนะ ก็อย่างว่ายี่สิบบาทเองอ่าแต่คือแต่ปกติใส่สี่เหรียญแล้วมันก็เต็มแล้วนะ อืมไหนลองยิงอีกครั้งดิ โอเคเลย อืม ก็เอาไว้ยิงทดสอบยิงเป้าเล่นนะครับถ้าเห็นหน้าปกแบบนี้เราก็ใช่เลยนะครับ ยี่สิบบาทของเล่นแผง คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันอีกใหม่นะครับ